จักหมอคือยางผลลงอีกแล้วมั้ย ตอนนี้ เวลาตีห้า สามสิบ นาที สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขทุกคน เมื่อวานฝนตก ตอนแรกนะแห้งเติบเนาะ แห้งอะไรได้ตอนแรกนะ เปียกวัด เป็นหวัดพี่น้อยเป็นหวัดสองสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อนี่แหละ เสียงกับมาเมอะเนาะ จักหมอเคยเอียงเนาะ หมออกบ่เหือด พ้นยางพ้นบ่ มื้อเช้านี่ลุกมาเข้าห้องน้ำ ตอนตีสี่นะเยี่ยบ่เห็นหยังเลย โอ้ทางนั้นมันยังอันมันมืดเด้ มันมืดมันก็ยังอัน สลัวแห้งอยู่เนาะ ตัวนี้มันแจ้งนี่ ตะเวนสิขึ้นแหละ มันก็เลย เริ่มสลายไปหมอกกัน ทางนี้มันยังมืดแห้งเด้ ไอโอ้ยนอนบ่หลับ ไอตั้งแต่ตีสามครึ่ง ก็เลยลุกซะ นอนก็บ่ได้นอนแฮงก็ไอ บุ บุ บ่แม่นบุบ่ น้ำค้าง น้ำหมอกคือ <laughs> พ่นอันนี้ หย่อย หย่อยใส่คา ก็โทษขออภัยเสียงเนาะเสียงก็สิเมื่อเมื่อเนี่ย นี่ยางพ่นบ่ คือน้ำ คือน้ำคือน้ำหมอกบ่คือเอียงแหละนี่ เต็มอยู่ แต่เลี้ยวเข้าไปทางในบ้านนะบ่เห็นเลย เพราะมันมืดแห้งทางนั้น สลัวสลัวอยู่แหละ บรรยากาศยามเช้า สดชื่น คือสิเกี่ยวเขาหน้าน้องกร มื้ออื่นว่ะเพราะว่าพายุเข้าฮอดที่สิบเก้าพี่น้อง มันก็สิได้เลื่อนไปอีกแหละ ข้าวสุกเรียบร้อย รอแต่เปิดร้าน แล้วก็ตีห้าสามสิบสี่ตอนนี้ก็เลยบ่ทันเปิด เปิดข้างหนึ่งก่อนเนาะ ทางนั้นสลัวแห้งนี่มันคือบ่มาสลัวไกลๆนี่เนาะมันจั่งสิได้ถ่ายงามเนาะ พุพาไปสลัวไกลๆซะ อยู่ภาคอู่หูคอง เสียงไก่ขันสนั่นเนาะ ยามเช้า ย่างมาเข้าห้องน้ำแล้วจนตกใจ เสียงหยังว่าไต่ยั่วๆๆๆอยู่ กะปู ฝีมือสองเขย เอ้อ หอยก็ได้เนาะ หอยก็มี โอ้ มีโตงาม หลายดีเนาะ สองเขยเพิ่นไปเยืองเมื่อคืนนี้เนาะ อืม ย่างมากำลังเสียงหยังสวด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 อยู่ เริ่มสลายไปเลยเด้ หมอกก็ได้ ปุ๊เป็ด อืมยังมีปลาหลายอยู่เนาะอันกะ แต่ว่าน้ำบกไปเลย มันสิเป็นข้าวเจ้าซุมเฮาเนาะ ฝากเบิ่งฝากส้มเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเด้อ ป้าลุง มืดได้ไหมเนี่ย ตื่นมาพะเนี่ย แต่ละมื้อตื่นมายังเห็นแสงแดด มื้อนี้ตื่นมาน่ะมืดตื้อๆเลย เข้าหน้าน้องกรพสุกเต็มอยู่ เฮ็ดจั่งใดบัด มีแต่อยากไอพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเออ ตอนนั้นน่ะมันก็หลายนึงบกไวดิ ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้ดูดไปใส่ไหม น้องจ้ะ โอ้ไอ้ลุงมันปลูกใหม่ ก็มีเห็ดเพืองเนาะ อือมันก็ยังออกอยู่เด้ จุมันเหี่ยวกูเจาะบ่มาเพาะเนี่ย อิหยัง งัวบ่แกงดอดไฟนี่วะ กล้วยไปมาอยู่ ใครเรียกมาก็สิว่าแซงผีปอบแล้ว ไผผัดมาไขประตู เป็นไหนไปมาเขาก็แล้วเลยนี่ โอ้ทางดุมนั้น มันยังมืดอยู่ แต่บ่ได้ย่างลงไปดอก สิกลับคืนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ย่านี่นะพี่น้อง บ่ทันอันใด ห้าก็ห้าโมงสี่สิบสองหนึ่งเด้ บ่ทันแจ้งแล้ว บ่ทันฮอดหกโมงเดี๋ยวมันแจ้งมันแจ้งไวเนาะ เริ่มหางใสแล้วข้าวเจ้า เนี่ย แต่ว่าสูงสูงงามมะลิปีนี้ งัวเล่นบ่ หลอดไฟ มันก็แกว่งไปมา